สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
เอ๊า! หนุ่มภูมิใจเมียแก่แต่สวย คืนเข้าหอเพิ่งได้เห็นหน้าสด ไล่ตะเพิดออกจากบ้านทันที จากรายงานพบว่าชายแซ่ฉาอาศัยอยู่ในเมืองกวางโจวมณฑลกวางตุ้งประเทศจีน ได้พบรักกับหญิงสาวแซ่ฝางผ่านโซเชียลมีเดีย ขณะนั้นเฉาอายุ 30 ปี และนางสาวจางอายุ 47 ปี ทั้งสองเริ่มแชทออนไลน์และต่างพบว่าอีกฝ่ายมีเสน่ห์มาก ดังนั้นพวกเขาจึงนัดพบกันในชีวิตจริง นางสาวจางอายุมากกว่านายเฉา 17 ปี แต่ด้วยการแต่งหน้าอย่างระมัดระวังและเสื้อผ้าที่ทันสมัย เธอจึงดูเด็กกว่าอายุจริงมาก จากการพบกันครั้งแรกนายเฉาถูกดึงดูดด้วยรูปลักษณ์ที่สวยงาม น่ารักมั่นใจและเป็นผู้ใหญ่ของนางสาวจาง นอกจากนี้ภูมิหลังของครอบครัวของพวกเขายังค่อนข้างคล้ายกันอีกด้วยทำให้พวกเขาเข้ากันได้เป็นอย่างดี หลังจากคบหาดูใจกันสักระยะหนึ่ง นายเฉาก็ตัดสินใจขอนางสาวจางแต่งงาน แม้ว่าอายุจะห่างกันมากก็ตาม เพราะเขาไม่อยากพลาดจากผู้หญิงที่ยอดเยี่ยมในทุกด้านเช่นนี้ งานแต่งงานของทั้งคู่จัดขึ้นที่บ้านเกิดของฝ่ายชาย แม้ว่าจะไม่ใหญ่โตโออาก็อบอวลไปด้วยความอบอุ่น ในตอนนั้นทั้งคู่ยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แต่ในสายตาคนรอบข้างพวกเขาเป็นสามีภรรยากันแล้ว ในคืนวันแต่งงานนายเฉาร่าเริงมีความสุข และตั้งหน้าตั้งตารอเข้าห้องหอกับภรรยา อย่างไรก็ดีเมื่อนางสาวจางไปลบเครื่องสำอางออกทั้งหมด นายเฉาก็ต้องตกตะลึงเมื่อเห็นใบหน้าที่เปลือยเปล่าของภรรยา เขารับไม่ได้ที่ภรรยาของเขาเป็นป้าแก่ๆหน้าตาอัปลักษณ์ดูแก่กว่าแม่ของเขาเสียอีก ปรากฏว่าตลอดเวลาที่ผ่านมานางสาวจาง มักจะแต่งหน้าและแต่งตัวอย่างระมัดระวังเมื่อมาพบกับนายเฉา ด้วยทักษะการแต่งหน้าอันเหนือชั้นนี้ทำให้เขาจำรูปลักษณ์ที่แท้จริงของเธอไม่ได้ ความตกใจนี้ทำให้นายเฉารู้สึกว่าถูกหลอก ดังนั้นในคืนวันแต่งงานนายเฉาจึงประกาศว่าเขาต้องการหย่ากับนางสาวจาง และไล่เธอออกจากบ้าน ในเวลานี้นางสาวจางรู้สึกเสียใจต่อสามีของเธอเช่นกัน พยายามอธิบายว่าเธอแค่อยากสวยเหมือนกับผู้หญิงคนอื่นๆ และต้องการสร้างความประทับใจที่ดีให้กับนายเฉา เธอพยายามกอบกู้สถานการณ์โดยกล่าวว่าตั้งแต่ออกเดทจนถึงแต่งงาน นายเฉามีท่าทีเชิงรุกและสมัครใจเสมอ ตอนนี้มันยากสำหรับเธอที่จะยอมรับความเปลี่ยนแปลงของเขา เมื่อถูกปฏิเสธมาให้จุมพิษในคืนวันแต่งงาน นางสาวจางจึงให้ทางเลือกแก่นายเฉาสองทาง ทางหนึ่งให้ทั้งสองไปจดทะเบียนสมรสให้ถูกต้องตามกฎหมายและอยู่กินกันต่อไป อีกทางหนึ่งคือจะยอมเลิกรากันไป แต่นายเฉาต้องจ่ายชดเชยให้เธอ 200,000 หยวนหรือประมาณ1 ล้านบาท อย่างไรก็ดีนายเฉาไม่เห็นด้วย เพราะเขาเป็นเหยื่อที่ถูกนางสาวจางหลอก ดังนั้นเขาจึงไม่ต้องการเสียเปรียบ ในทางกลับกันเขาต้องการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนด้วย นายเฉาไม่ต้องการรักษาการแต่งงานของเขากับนางสาวจางอีกต่อไป ดังนั้นเขาจึงตกอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก และคิดว่าต้องใช้กฎหมายแก้ปัญหา
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากsanook.com
ขอบคุณครับ